ครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนโหลด HON นะครับ อย่างแรกก็เข้า Play Store นะครับ รอสักครู่ อันที่สองเขียนคำว่า HON นะครับ HON นี่ นี่นะครับ อันที่สามกดเข้าไปนะครับ อันแรกนะครับ อันสองไม่ใช่ เป็นอันแรกนี่ จะเป็นเวอร์ชันของโทรศัพท์เท่านั้นนะครับ นี่ นี่ HON แล้วกดดาวน์โหลดไปนะครับ อยากจะรู้ว่ามีเท่าไหร่นะครับ กดเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาให้สุดนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ขนาดหนึ่งกิกนะครับ นี่ ขนาดหนึ่งกิก แล้วเราก็โหลดนะครับ ถ้ามันไม่เพียงพอคุณก็สามารถกดออกแล้วก็เข้ามาดูนี้ได้นะครับ ว่าพอหรือเปล่า นี่ตัวจัดการไฟ นี่ครับ ถ้าคุณเหลือหนึ่งกิกเจ็ดร้อยก็สามารถโหลดเข้าไปได้เลยนะครับ นี่ ครับ ผมขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ